JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนเท่ากันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูเล็กนำเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากันมาฝากค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนักเรียนลองไปชมวิดีโอกันเลยนะคะ
การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กขอชวนเพื่อนๆทุกคนมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันไปพร้อมๆกับปุ๊กนะคะ เอ๊ะนัดพายตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มาอีกนะ
มาแล้วครับปุ๊กและเพื่อนๆรอพายนานไหมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันเลยนะ เราจะให้ปุ๊กดูที่กระดาษแผ่นนี้นะครับ กระดาษแผ่นนี้ส่วนที่จะระบายสีสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรครับ
ก็เขียนได้เศษ2ส่วน3ไงจ๊ะ
แล้วกระดาษแผ่นนี้ล่ะ ส่วนที่ระบายสีเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร
กระดาษแผ่นนี้ส่วนที่ระบายสีเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน6จ้า
แล้วเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน6เศษส่วนใดมีค่ามากกว่ากันล่ะ
เอ๊ะ เศษส่วนใดมีค่ามากกว่ากันนะ
งั้นเราลองเอากระดาษ2แผ่นมาเปรียบเทียบกันดูนะ ลองสังเกตส่วนที่ระบายสีดูซิว่าแผ่นไหนมีมากกว่ากัน
ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าพื้นที่ในการระบายสีที่มากกว่าคือแผ่นที่เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน3จ้า
ใช่แล้วล่ะ เศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน6จ้า
การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยยากจังเลยนะ และถ้าเราไม่ได้เปรียบเทียบตัวภาพที่ระบายสีเราจะมีวิธีอย่างไรที่จะรู้ได้ว่าเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันอันไหนมีค่ามากกว่ากัน พายช่วยสอนหน่อยสิ
ไม่ยากหรอกปุ๊ก ลองมาดูตัวอย่างที่เรานำมาฝากก่อนนะ จงเปรียบเทียบเศษ5ส่วน7และเศษ13ส่วน14ปุ๊กและเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองไม่เท่ากันเราจึงต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเพื่อที่จะพิจารณาได้ง่ายขึ้นตัวส่วน7จะทำให้เป็น14ได้ยังไงนะ
เราก็ต้องหาจำนวนที่คูณ 7 แล้วได้ 14 ไงจ๊ะ 7 คูณ 1 เท่ากับ 7 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ต้องนำ 2 มาคูณ 7 จึงจะได้เท่ากับ 14 จ้า
ถ้าจะทำให้เศษ5ส่วน7เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับ14เราก็ต้องนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เศษ5คูณ2ส่วน7คูณ2ได้เท่ากับเศษ10ส่วน14ตอนนี้เราก็ได้เศษส่วนใหม่ที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วปุ๊กลองเปรียบเทียบดูซิว่าเศษส่วนใดมากกว่ากัน
เมื่อตัวส่วนเท่ากันเราจึงพิจารณาเฉพาะตัวเศษพบว่าเศษ10ส่วน14น้อยกว่าเศษ13ส่วน14จ้า
ใช่แล้วล่ะดังนั้นจึงได้ว่าเศษ5ส่วน7น้อยกว่าเศษ13ส่วน14จ้า
เอ๊ะ แล้วเศษ8ส่วน12กับเศษ1ส่วน3เศษส่วนใดมีค่ามากกว่ากันนะ
ทำให้ตัวส่วน12เท่ากับตัวส่วน3 3คูณ1เท่ากับ3 3คูณ2เท่ากับ6 3คูณ3เท่ากับ9 3คูณ4เท่ากับ12ดังนั้น12หารด้วย4จึงเท่ากับ3ทำเศษ8ส่วน12ให้ได้เศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับ3ต้องนำ4มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เศษ8หารด้วย4ส่วน12หารด้วย4ได้เท่ากับเศษ2ส่วน3เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราจึงทำการพิจารณาเฉพาะตัวเศษจึงได้ว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ1ส่วน3ดังนั้นเศษ8ส่วน12มากกว่าเศษ1ส่วน3นั่นเอง
พายมีตัวอย่างอื่นอีกไหมจ๊ะ ปุ๊กกำลังสนุกเลย
มีจ้ามาพบกับตัวอย่างนี้กันเลยปุ๊กลองแสดงวิธีทำให้เราดูหน่อยสิจงเปรียบเทียบเศษ12ส่วน15และเศษ3ส่วน5เศษส่วนไหนมีค่ามากกว่ากัน
ต้องเริ่มจากทำตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนให้เท่ากันซะก่อน โดยการทำตัวส่วน 15 ให้เท่ากับตัวส่วน 5 ต้องนำตัวส่วน 15 ไปหารด้วยจำนวนที่ทำให้เท่ากับ 5 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 5 คูณ 3 เท่ากับ 5 ดังนั้น 15 หารด้วย 3 จึงเท่ากับ 5 จึงทำเศษส่วนใหม่ให้ได้ตัวส่วนเป็น 5 โดยนำ 3 ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ 12 หารด้วย 3 ส่วน 15 หารด้วย 3 จะได้เศษ 4 ส่วน 5 เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษ จึงได้ว่า เศษ 4 ส่วน 5 มากกว่าเศษ 3 ส่วน 5 ดังนั้น เศษ 12 ส่วน 15 มากกว่าเศษ 3 ส่วน 5 จ้ะ ถูกต้องไหมพาย
เก่งมากเลยปุ๊ก เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำกันอย่างไร แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะ คือทำตัวส่วน 5 ให้เท่ากับ 15 โดยนำตัวส่วน 5 ไปคูณกับจำนวนนับที่ทำให้ได้เท่ากับ 5 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ต้องนำตัวส่วน 5 คูณ 3 จึงจะได้เท่ากับ 15 นำ 3 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จึงได้เศษ 3 คูณ 3 ส่วน 5 คูณ 3 เท่ากับเศษ 9 ส่วน 15 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว จึงเปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษ พบว่าเศษ 12 ส่วน 15 มากกว่าเศษ 9 ส่วน 15 ดังนั้นเศษ 12 ส่วน 15 มากกว่าเศษ 3 ส่วน 5 จ้า
อ๋อ เราเข้าใจมากขึ้นแล้ว ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน สิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วค่อยนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมปุ๊ก แต่เรายังมีแบบฝึกหัดมาให้ปุ๊กและเพื่อนๆลองทำดูนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเลือกจำนวนเศษส่วนหรือเครื่องหมายที่หายไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆทำแบบฝึกหัดที่พายเตรียมไว้กันได้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ปุ๊กและเพื่อนๆสามารถเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนได้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพายมีจำนวนมากกว่า2จำนวนมาให้เพื่อนๆลองเรียงลำดับดู เพื่อนจะยังทำได้ไหมนะ มาลองดูตัวอย่างนี้กันครับ จงเรียงลำดับเศษส่วนเหล่านี้จากน้อยไปมาก ได้แก่ เศษ5ส่วน7 เศษ6ส่วน21 เศษ8ส่วน14 และเศษ28ส่วน42 เราต้องเริ่มจากทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จึงจะเปรียบเทียบได้ใช่ไหมครับ แต่มีเศษส่วนตั้งหลายจำนวน จะทำตัวส่วนให้เท่ากับเศษส่วนไหนดีนะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ว่าทำไมตัวเลขมันมีหลายจำนวน เราจะคิดแบบไหนดี ไม่ยากครับ ให้เพื่อนๆดูตัวส่วนที่มากที่สุดก่อน ซึ่งก็คือส่วน 42 ใช่ไหมครับ เราก็จะนำตัวส่วนที่มากที่สุดมาหารกับตัวส่วนที่น้อยที่สุดทีละตัว เพื่อนๆลองดูนะครับว่า 42 หารด้วย 7 ได้ 6 42 หารด้วย 21 ได้ 2 และ 42 หารด้วย 14 ได้ 3 ตัวส่วนทุกตัวสามารถหาร 42 ได้ลงตัว แสดงว่าเราควรทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากับ 42 แล้วจึงสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าตัวส่วนแต่ละตัวต้องนำไปคูณกับผลหารอะไรบ้าง จากที่เราคิดเมื่อข้างต้นเราจะหาเศษส่วนตัวแรก เศษ5ส่วน7นำตัวส่วน 7ทำให้เท่ากับ 42 โดยการนำ 6 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เศษ5คูณ6ส่วน7คูณ6ได้เท่ากับเศษ30ส่วน42ครับ ต่อไปคือเศษ6ส่วน21ทำให้ตัวส่วน21เท่ากับ42โดยนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เศษ6คูณ2ส่วน21คูณ2ได้เท่ากับเศษ12ส่วน42ครับ ต่อมาส่วนเศษ8ส่วน14ทำให้ตัวส่วนเท่ากับ42ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เศษ8คูณ3ส่วน14คูณ3ได้เท่ากับเศษ24ส่วน42ดังนั้นเศษส่วนใหม่ที่เราได้คือเศษ5ส่วน7เท่ากับเศษ30ส่วน42เศษ6ส่วน21เท่ากับเศษ12ส่วน42เศษ8ส่วน14เท่ากับเศษ24ส่วน42เมื่อตัวส่วนเป็น42เท่ากันแล้วจึงเปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษพบว่าเศษ12ส่วน42น้อยกว่าเศษ24ส่วน42น้อยกว่าเศษ28ส่วน42น้อยกว่าเศษ30ส่วน42ดังนั้นเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปหามากได้เศษ6ส่วน21เศษ8ส่วน24เศษ28ส่วน42และเศษ5ส่วน7ครับ
โอ้โห พายเก่งจังเลย เศษส่วนมากกว่า2จำนวนก็สามารถเปรียบเทียบกันได้
ไม่ยากหรอกปุ๊กต้องทบทวนและฝึกฝนบ่อยๆแต่พายยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งมาฝากนะเราไปดูกันเลย เรามาดูกันว่าเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน6และเศษ4ส่วน8ปุ๊กรู้ไหมว่าจำนวนเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ไม่รู้สิ พายช่วยบอกหน่อยนะ
ปุ๊กลองดูนะเศษ1คูณ1ส่วน2คูณ1เท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1คูณ2ส่วน2คูณ2เท่ากับเศษ2ส่วน4เศษ1คูณ3ส่วน2คูณ3เท่ากับเศษ3ส่วน6เศษ1คูณ4ส่วน2คูณ4เท่ากับเศษ4ส่วน8ตอนนี้ปุ๊กรู้หรือยังว่าจำนวนเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
เศษส่วนทุกจำนวน ตัวเศษจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะ เศษส่วนในชุดนี้ทุกจำนวนมีความหมายว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งในการเปรียบเทียบและเรียงลำดับการเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ครึ่งหนึ่งจะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบหรือเรียงลำดับได้ง่ายขึ้น เหมือนตัวอย่างนี้ที่พายนำมาฝากมาดูกัน จงเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก เศษ5ส่วน8เศษ1ส่วน2และเศษ7ส่วน16เริ่มจากเศษ5ส่วน8ตัวเศษ5มีค่าเกินครึ่งหนึ่งของตัวส่วน8ดังนั้นเศษ5ส่วน8มากกว่าเศษ1ส่วน2ส่วนเศษ7ส่วน16ตัวเศษ7มีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน16ดังนั้นเศษ7ส่วน16น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ดังนั้นจึงเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากได้เป็นเศษ7ส่วน16เศษ1ส่วน2และเศษ5ส่วน8ครับ
วิธีที่พายนำมาฝากทำให้เรียงลำดับเศษส่วนได้รวดเร็วจริงๆนะ
แต่ตอนนี้พายอยากรู้ว่าเพื่อนๆจะสามารถเรียงลำดับเศษส่วนได้รวดเร็วเหมือนที่พายทำได้หรือเปล่านะ เพื่อนๆลองมาทำแบบฝึกหัดที่พายนำมาฝากดูนะครับ ให้เพื่อนๆเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาสรุปความรู้ที่ได้ในคาบเรียนนี้แล้วครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ใช้วิธีทำเศษส่วนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบโดยพิจารณาตัวเศษ เศษส่วนใดที่ตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าครับ วิธีการหาทำได้ดังนี้ การหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ หาได้โดยนำจำนวนนับที่เท่ากันมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนและการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้อีกวิธีหนึ่ง หาได้โดยนำจำนวนนับที่เท่ากันมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน โดยจำนวนนับที่นำมาหารนั้นต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัว
ขอบคุณพายมากเลยค่ะ เรากับเพื่อนๆ เข้าใจเรื่องเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันมากขึ้นแล้ว
เพื่อนๆครับ เรื่องเศษส่วนไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าเราหมั่นทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้ในคาบนี้กับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะครับ ไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ให้เพื่อนๆเลือกจำนวนหรือเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 จงเลือกจำนวนหรือเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับให้ถูกต้อง
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ได้เวลาที่พายและปุ๊กต้องไปเข้าเรียนแล้วครับ ความรู้ที่ได้ในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมหมั่นฝึกฝนและทบทวนบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้พายและปุ๊กขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มาดูตัวอย่างจากคุณครูเล็กกันบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จงเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3และเศษ5ส่วน6ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันค่ะ เราจะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ โดยการนำส่วน3ให้เท่ากับส่วน6ก่อนค่ะ 3คูณอะไรแล้วได้6คะ3คูณกับ2เท่ากับ6ค่ะ แสดงว่าเราจะนำเลข2ไปคูณกับเศษ2ส่วน3นะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าการคูณต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เมื่อเรานำไปคูณกันแล้ว จะได้คำตอบคือเศษ4ส่วน6ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถนำไปเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยค่ะ เศษ4ส่วน6จะน้อยกว่าเศษ5ส่วน6ค่ะ เศษ4ส่วน6มาจากเศษ2ส่วน3นะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน3จะน้อยกว่าเศษ5ส่วน6นั่นเองค่ะ มาดูข้อ2กันนะคะ จงเปรียบเทียบเศษ10ส่วน5และเศษ59ส่วน30นักเรียนเห็นตัวส่วนไหมคะ ตัวส่วนของเรายังไม่เท่ากันเลย เราต้องทำส่วนของเราให้เท่ากันก่อนค่ะ 5 คูณอะไรแล้วได้30คะ 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 ค่ะ แสดงว่าเราต้องนำเลข 6 ไปคูณกับเศษ 10 ส่วน 5 อย่าลืมนะคะว่าเราต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เมื่อนำไปคูณแล้วคำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ 60 ส่วน 30 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยค่ะ เศษ 60 ส่วน 30 จะมากกว่าเศษ 59 ส่วน 30 นะคะ ดังนั้นเศษ 10 ส่วน 5 มีค่ามากกว่าเศษ 59 ส่วน 30 ค่ะ เรามาทำใบงานกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 จงเปรียบเทียบเศษ 2 ส่วน 4 และเศษ 8 ส่วน 12 นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ 4 คูณอะไรแล้วได้ 12 แล้วนำตัวนั้นไปคูณกับเศษ 2 ส่วน 4 ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จึงจะหาคำตอบได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูเล็กนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ